สวัสดีค่ะ จากร้าน Make Race Shop ค่ะ วันนี้รีวิวสินค้ากับชุดไฟ Ambient Light นะคะ ติดตั้งภายในห้องโดยสารรถยนต์ค่ะ วันนี้ติดตั้งกับรถยนต์ Honda City Turbo ตัวใหม่นะคะ ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ การใช้งานนะคะ คอนโทรลผ่านรีโมทคอนโทรลนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีตามชอบได้เลยนะคะ หรือจะ mix สีต่างๆก็ได้เช่นกันค่ะสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบไฟสว่างหรือแสงจ้าเกินไป ก็สามารถปรับลดแสงจากรีโมทก็ได้นะคะ นอกเหนือจากนั้นยังสามารถใช้งานผ่านมือถือก็ได้นะคะ โหลดแอปลงเครื่องค่ะ ก็สามารถปรับสีลดสีเพิ่มสีหรือเลือกสีก็ได้เช่นกันผ่านสมาร์ทโฟนคอนโทรลได้เลยง่ายๆค่ะ ภายในตัวห้องโดยสารนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกติดตั้งได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหน้าประตูคู่หน้าคู่หลังหรือไฟสองเท้าก็ได้เช่นกันค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจติดตั้งชุดไฟ Ambient Light นะคะ ภายในรถเพิ่มความ Luxury นะคะ ภายในห้องโดยสาร สามารถปรึกษาที่ร้าน Make Race Shop ได้ทั้งสองสาขานะคะ รับอัปเกรดไฟในรถค่ะ